สวัสดีครับผมแอดมินเฟรนจากเพจไปดูบอลนะครับแล้วก็เพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปรลีกนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพรีวิวฟุตบอลรอซาอุดิโปรลีกนะครับนัดที่ 10 ระหว่างทีมอัลทาวอนนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลอิติฮัดนะครับที่จะเตะกันในคืนวันศุกร์นะครับที่ 20 ตุลาคมตามเวลาประเทศไทยคือ 4 ทุ่มนะครับที่สนามเหย้าของสโมสรอัลทาวอนนะครับสนาม King Abdullah Sport City Stadium นะครับมาดูความพร้อมของฝั่งเจ้าบ้านอัลทาวอนกันนิดนึงนะครับทีมหมาป่าสีเหลืองนะครับเป็นทีมม้ามืดในฤดูกาลนี้นะครับที่เซอร์ไพรส์อย่างมากๆนะฮะในลีกของฟุตบอลซาอุนะครับโดยตอนนี้อยู่อันดับที่2นะครับซึ่งไม่ได้เป็นทีมใหญ่ทีมเงินถุงเงินถังอะไรมากมายนะครับผลงานชนะ 7 แพ้ 1 เสมอ 1 มี 22 คะแนนนะครับที่สำคัญนักเตะของทีม11ตัวจริงเนี่ยที่ใช้ประจำเนี่ยนะครับไม่ต้องมีใครไปเตะทีมชาติเลยคือเอาง่ายๆอยู่ซ้อมกับสโมสรนะครับมาตลอด 1 สัปดาห์ถึง 2 สัปดาห์นะครับในช่วงที่มีหยุดไปเตะฟีฟ่าเดย์กันนะครับสภาพนี่คือฟิตเปรี๊ยะมากๆนะพร้อมลุยนะฮะเพอริเกอร์ชามุตก้านะครับผู้จัดการทีมนะสามารถเลือกใช้ใครก็ได้ในแมตช์นี้นะครับจุดเด่นก็คือเล่นตามระบบเหนียวนะครับหลังเหนียวมากนะครับเสียประตูยากนะครับเพิ่งโดนยิงไปแค่ 7 ลูกเท่านั้นเองแล้วก็ไม่มีทางเล่นเกมรับนะฮะในบ้านตัวเองแน่นอนนะครับคืนนี้เนี่ยน่าจะเอา บุกแน่นอนนะครับบุกใส่เอาเอติฮัดแน่นอนเพราะว่าทีมเขาอยู่อันดับ2ใช่ไหมถ้าเขาเล่นในบ้านชนะมีโอกาสขึ้นจากฝูงได้นะครับชั่วคราวในส่วนของความพร้อมของทีมอัลเอติฮัดนะครับทีมอัลเอติฮัดในช่วง3นัดหลังสุดนะครับเรียกว่าฟอร์มกองหน้าเนี่ยค่อนข้างฝืดนะครับเบนเซม่าก็ยิงไม่ได้นะแล้วก็ล่าสุดยิงได้แค่ประตูเดียวเท่านั้นเองนะครับทีมพญาเสือโคร่งของอัลเอติฮัดเนี่ยเพิ่งแพ้ทีมอัลอาลีไปในศึกเจด้าดาร์บี้ 1-0 นะครับแม้จะได้เบนเซม่ากลับมาในนัดที่แล้วแต่ก็สภาพก็เหมือนแบบหมดไปแล้วอ่ะพูดตรงๆคือเบนเซม่าเนี่ยไม่เหมือนตอนที่อยู่กับเรอัลมาดริดเลยนะฮะสภาพก็เหมือนพังนิดนึงอ่ะแล้วก็ไม่ได้วิ่งเร็วนะครับอาจจะมีจังหวะในการยิงเนี่ยโอเคอยู่บ้างนะครับในช่วงเบรกทีมชาติเนี่ยทางนูโน่ เอสเปริโตซันโตนะครับก็เลยชักชวนทีมอัลเวด้าทีมร่วมลีกนะครับมาอุ่นเครื่องกันนิดนึงนะครับแล้วก็ชนะไป 1-0 แต่คนที่ยิงเนี่ยดันเป็นโจต้านะโจต้าก็คือนักเตะที่ ไม่ได้สิทธิ์ในลงเล่นในลีกนะครับเพราะว่าโควต้าเกินนะครับแต่ว่าการยิงประตูเนี่ยก็ยังถือว่าเป็น ปัญหาของทีมอัลเอติฮัดอยู่นะเสียประตูน้อยก็จริงนะครับแต่ว่า ยิงประตูก็ไม่ได้เยอะมากนะครับแล้วก็เจอกับทีมที่เกมรับดีนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูกันเป็นยังไงนะครับในส่วนของ head to head นะครับแล้วก็สถิติที่น่าสนใจของทั้ง2ทีมนะครับ2ทีมนี้เจอกันมา 26 ครั้งอัลทาวอนชนะ 7 อัลอิติฮัดชนะ 13 เสมอกันไป 6 ครั้ง ฤดูกาลที่แล้วนะครับเสมอกัน 1-1 ในบ้านของอัลทาวอนนะครับแล้วก็อัลอิติฮัดกลับมาชนะในบ้าน 3-0 นะครับ อัลทาวอนเล่นในบ้านฤดูกาลนี้ชนะทุกนัดเลยนะครับอัลอิติฮัดเป็นทีมเยือนยังไม่แพ้ใครเหมือนกันชนะ4เสมอ1นะครับอัลทาวอนมีค่าเฉลี่ยการยิงประตู 1.81 ประตูต่อนัดนะครับเมื่อเล่นในบ้านส่วนอัลอิติฮัดนะครับเฉลี่ย 2.1 ประตูต่อนัดเมื่อเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้ง2ทีมนะครับทางส่วนของทีมอัลทาวอนเนี่ยมุสซาบาโรนะครับปีกซ้ายทีมชาติแกมเบียนะครับเพิ่งย้ายมาจากสโมสรโบโลญญานะครับค่าตัว8ล้านยูโรเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับลงเล่นเป็นนัดแรกแล้วก็เปลี่ยนตัวลงมานะครับในนัดที่แพ้อัลอาลีก็สามารถยิงประตูได้ด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเด่นขึ้นมานะฮะในช่วงหลังนะครับของทีมนะครับ แล้วก็ในส่วนของทีมอัลอิติฮัดนะครับเบนเซม่าแม้จะหายเจ็บกลับมาแล้วแต่จะต้องเรียกความฟิตอยู่นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้อง ไปพึ่งนะฮะในส่วนของฮัมดาลานะฮะแล้วก็แผงกองกลางนะครับก็จะมีในส่วนของเอ็นโกโรกองเต้นะครับกับฟาบิโยยืนคู่กันนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นนะครับก็จะมีในส่วนของอัลทาวอนนะครับเพลิเกอร์ชามุสกานะครับไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรมากนะแล้วก็ใช้ ชุดเดิมนะในส่วนของนักเตะนะครับน่าจะเป็นแผน 4-3-3 นะครับ ผู้รักษาประตูนะครับน่าจะใช้เมลสันนะครับโกชาวบราซิลนะครับก็หลัง4คนเริ่มที่แบ็คขวานะครับอดุลมาริกอัลโอยาลีนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนน่าจะเป็นอังเดจิโรโตกับวาลัตอัลฮาเมดนะครับแบ็คซ้ายมูฮัดฟาคุยไฮนะฮะน่าจะได้ลงเล่นนะครับกองกลาง3คนนะครับน่าจะใช้นักเตะต่างชาติ3คนเลยฟราวิโอจากบราซิลนะครับอัลชาร์ปเอลอัลมาดิฮุยนะครับลูกครึ่งฮอลแลนด์โมร็อกโกแล้วก็กองกลางตัวรุกใช้อัลโรเมรานที่ตอนนี้เนี่ย ทำไป5แอสซิสต์แล้วในฤดูกาลนี้นะครับ3ประสานแดนหน้านะครับน่าจะใช้นักเตะจากบราซิล2คนนะครับนั่นคือมัตเทอัสและก็เจาเปโดในตำแหน่งหน้าเป้านะครับลงด้วยปีกซ้ายสุดแกร่งนะครับมุสซาบราโวด้วยกันนะครับ มาในส่วนของอัลอิติฮัดนะครับการที่ได้เบนเซม่ากลับมาเนี่ยทำให้นูโน่เอสเปริโตซานโตอาจจะกลับมาใช้แผน 4-2-3-1 เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ไปใช้ 4-3-3 ในแมตช์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็นักเตะตัวหลักที่ไปได้ให้ทีมชาติ 2-3 คนเนี่ยอาจจะหยุดพักก่อนเพื่อรอไปเตะ AFC Champions League นะครับในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับกองหลังเริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับน่าจะเป็นมาเซโลโกรเฮเหมือนเดิมนะครับกองหลัง4คนนะครับแบ็คขวานะครับมาดาลาอัลโอรายานะครับแบ็กซ้ายใช้อาเมดบักชาฮักนะครับเซนเตอร์ฮาฟ2คนเป็นหลุยส์เฟลิเป้คู่กับฮัสซานคาเดตนะครับแล้วก็กองกลางตัวรับ2คนนะครับแน่นอนครับกองเต้กับฟาบินโยนะครับสามมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับโรมารินโยทางขวานะครับแล้วก็ฮัมดัลลานะครับทาง เป็นอีกอร์โคโรนาโดชาวบราซิลนะครับหน้าตัวเป้านะครับคาริมเบนเซม่าน่าจะยืนประจำการตรงนี้นะครับทัศนะนะครับทางทีมงานไปดูบอลนะครับเรามองว่าอาทวรมีสภาพร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าแล้วก็เล่นในบ้านได้ดีด้วยนะอาจจะเบียดชนะไป 1-0 นะครับหากชอบคลิปประมาณนี้นะครับแบบนี้นะครับพรีวิวแบบนี้ในบอลลีกซาอุนะครับยังไงฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งนะครับติดตามเพจไปดูบอลซาอุดิอาระเบียโปลีนะครับ YouTube ไปดูบอล TikTok ไปดูบอลด้วยนะครับ เรานะครับนอกจากที่จะทำพรีวิวแล้วเนี่ยเรายังเป็นผู้ให้บริการจัดทัวร์ดูบอลต่างประเทศนะครับซึ่งการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของไทยปี 2022-2023 นะครับ ประสบการณ์การดูบอลต่างประเทศด้วยทีมงานเราเองนะครับมากกว่า 100 แมตช์นะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกนะครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรยุโรปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับลาลีกาบุนเดสลีกาฟุตบอลโปรตุเกสอิตาลีเนี่ยเราไปกันมาหมดแล้วนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังมี AFC แชมเปี้ยนลีกเราก็มีไปจัดทริปไปดูด้วยแล้วเร็วนี้นะครับจะมีดูบอลซาอุนะครับไปดูโรนัลโดนะครับไปดู AFC แชมเปี้ยนลีกนะครับยูโร 2024 เราก็มีจัดนะครับทัวร์แดงเดือดนะครับแมนยูลิเวอร์พูลเรามีหมดเลยนะครับยังไงฝากกดติดตาม Subscribe ติดกระดิ่งนะครับสอบถามข้อมูลได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อตั๋วดูบอลต่างประเทศนะครับเราก็มีจำหน่ายนะครับการันตีนะครับได้ดูแน่นอนนะครับไว้ใจได้ 100% นะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ